ราชาสวัสดีครับมื้อนี้ผมกับมีสินค้ามาแนะนำอีพอยเมียอยู่สองตัวสองอย่างสองรายการ รายการแรกเป็นเครื่องยนต์แม็คนั่ม รุ่น CX สองร้อยสิบ เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ ระบบเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงนี่คือว่าใช้น้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้ครับผม บานี้ขอควรระวังเลยว่า ไอ้ก่อนเขาจะใส่เขาต้องเบิ่ง เขาต้องอันดับแรกเขาต้องเติมน้ำมันเครื่องซะก่อนครับผมน้ำมันเครื่องบรรจุแต่ละเทื่อเนี่ยอยู่หก ศูนย์จุดหก ลิตร แล้วก็น้ำมันเบนซินทางนี้สิบรรจุได้อยู่ สามลิตรครึ่งใส่เลยว่าสามลิตรครึ่งบ้านเท่าหรอครับผมสามลิตรครึ่งการสูบได้อยู่หกชั่วโมงแล้วครับเนาะ บาทนี้สินค้าต่อเนื่องกับมีน้ำมันเครื่องตัวนี้ ที่สิได้ซื้อไปพร้อม สินค้าตัวที่สองก็คือทอพญานาครุ่นนี้ครับผม ทอพญานาครุ่นนี้ที่ติดกับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นทอพญานาครอบเร็ว ใส่กับเครื่องยนต์เป็นรอบเร็วครับผมคือตัวนี้ สินค้าตัวนี้คือว่าอุปกรณ์เสริมนี่ครับ เป็นกกหางที่ใส่กับทอพญานาค อันนี้เป็นจำปา สินค้าตัวนี้สิไปกับทอพญานาคอีพอยแม่สิบ่ได้ซื้อครับ ทางเฮาสิบริการ บริการเสริมให้บริการจัดให้อย่างเต็มที่คือตัวนี้ อันนี้คือทอพญานาค รุ่นสี่คูณหกฟุต ทางนี้ครับผมติดกับเครื่องยนต์ ใส่กับเครื่องยนต์ทางนี้ครับ ทางนี้มันก็เป็นมันมีหลายขนาดเครื่องรุ่นเดียวนี่สามารถ ใส่กับทอพญานาคได้อยู่สามสี่รุ่นครับผมคือว่าซื้อทีเดียวคุ้ม ราคาถือบ่แพงครับ ประหยัดน้ำมันแห้ง รอบเร็วครับ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที การหมุนการทำงานของเครื่อง สูบน้ำเต้เทียอีพอยเมีย โดยนี้น้ำท่วมเขาท่วมให้ท่วมหน้าบ้านได้ไหมของอีพอยเมียคือว่าสูบบ่พอชั่วโมงน้ำบกเห็นหดฉี่ต้ม ดีบ่ดีเดี๋ยวหดปลาคอไปต้มครับ คือว่าสูบเร็ว รวดเร็วทันใจ รุ่นทั้งนี้ก็เป็นทอพญานาคสี่คูณแปดก็ใส่กับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับผมสี่คูณแปดฟุต ใส่กับเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน หรือว่าที่ใส่ครับหนาหาก็ได้ครับมันมีหาคูณหกหาคูณแปดหาคูณสิบคือว่าใส่ได้หมดเลยครับกับเครื่องรุ่นเดียวเครื่องตัวเดียว หลังจากอีพอยแม่เลี้ยวจากให้จากหน้าไปแล้ว เขาถอดออกก็ได้ครับเครื่องตัวนี้ สมมติว่าอีพอยแม่ไม่เครื่องซับหญ้าเขาถอดตัวนี้ไปใส่กับเครื่องซับหญ้าก็ได้ครับ คุณสมบัติแล้วก็ประโยชน์หลายอย่างใส่กับโรงสีก็ได้มองทีบ่มีไฟฟ้า อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาไปใส่กับเครื่องตัดหญ้าใส่กับโรงสีก็ได้ ใส่กับรถตัดหญ้าที่ว่ารถตัดหญ้าเฮาอยู่เอาก็ได้ครับ ประโยชน์หลายอย่างครับผมเป็นเครื่องอเนกประสงค์ใส่ได้ทั่วไปครับ แต่ได้ก็ขอฝากอีพ่ออีแม่ด้วยครับวันนี้ครับผม สินค้าต่อเนื่องก็มีอยู่ทอพญานาควิธีการใส่เอาสิเอาให้วิธีการใส่อีพ่ออีแม่เบิ่งว่าใส่จังได ถึงว่าอีพ่ออีแม่มาซื้อทอพญานาคกับเครื่องยนต์แล้วเฮามีสั่งใส่ให้พร้อม สั่งเฮามีแต่สั่งคุณภาพผิวดีใส่ไปฮอดบ้านอีพ่ออีแม่เอาลงสูบน้ำตึ๊บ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 ได้เลย แต่ว่าก่อนที่สูบเติมน้ำมันใส่เครื่องซะก่อนเด้อ บ่แม่นว่าเอาลงไปสูบเลยเลยเด้ เติมน้ำมันให้มันเต็มถังซะก่อนจั่งค่อยสูบ เขาสิมีช่างทำเอ่ยสั่งชำนาญงานอยู่แล้วใส่ให้ประกอบให้พ่อให้แม่พร้อม นี่ครับตัวที่ว่าเขาสิใส่ คือเป็นจังซี่ครับผมนี่อันคือเงาหาง ของตัวเขาก็สูบเข้าไปวิธีใส่ ถ้าเทียอยากเอาไปใส่อยู่บ้านเนาะครับเนาะเขาก็สูบเข้าปุ๊บนี่ สูบเข้าไปจังซี่ นี่ครับมันที่เป็นเงาหางตัวนี้กกหาง เนี่ยครับปึ๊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 บเข้าไป สำหรับตัวนี้สิเป็นจำปาครับ จำปาใส่ยังไงตีนี่ครับผม จำปาเดี๋ยวใส่กับลิ่มตัวนี้กับไอ้กับแกนตัวนี้นะครับเนาะ ซุปปึ๊บเข้าไปเนี่ยครับ ปึ๊บเข้าไปจังซี่ครับผม บาดนี้เฮ็ดจังซี่ครับผม เฮ็ดจังซี่ครับ เฮาซุปเข้ากันเมซี่นะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับซุปเข้ากันเมซี่มันนี่เป็นยุลักษณะอันนี้คือว่าประกอบแล้ว ถ้าเกิดว่าอีพ่ออีแม่หรือว่าอยากเอาไปประกอบเองก็ได้ ทางเฮาสิมีพนักงานจัดให้ ครับผมมื้อนี้ก็จบไปแล้วนะครับเราสำหรับการแนะนำสินค้าครับผมซื้อจากท่านเฮาไปแล้วบ่ต้องกังวลใจเพราะว่ามีช่างชำนาญการทำงานงานอย่างเก่งกล้าที่ว่าประกอบให้พ่อแม่ประกอบให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปแล้วบ่ต้องห่วงว่ามันสิห่างสิเพครับผมบ่ต้องกังวลใจใส่ได้ตามสบายเลยครับผมนั่นแหละครับซื้อไปแล้วเฮาสิมีช่างเฮ็ดให้อย่างสวยงามอย่างดีนะผมมื้อนี้ก็จบไปแล้วมื้อนี้ก็ขอฝากเบอร์โทรอยู่ข้างล่างไว้นะครับเด้อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมให้ผมดังน้ำมูลนะครับผมกราบขอบพระคุณราชาครบเครื่องและเกษตรสวัสดีครับ